สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็กลับมาอยู่กับ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ จะมาหาเพื่อนเพิ่มนะครับผมสำหรับฟาร์มของผมนะครับเพื่อที่ จะได้ช่วยเหลือกันนะครับสำหรับการดูแลหมูในฟาร์มนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงนิดหน่อย โอเคนะครับก็ เอาละครับหลักๆนะครับก็จะมาหาเพื่อนเพิ่มนะครับผมก็นี่นะครับสามารถ add UID เข้ามาได้นะครับผมก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับผมก็ ใช้ ID นี้นะครับแอดมานะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยรับให้นะครับ โอเคนะครับผมก็ นี่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็จะพยายามเข้าไป ช่วยฟาร์มนะครับผม แล้วก็ สำหรับซีซั่นที่ 9 นี้นะครับผมก็ มีอัปเดตมาหลายๆอย่างเนาะนะครับผมก็ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือการ drop item นะครับซึ่งเป็นคัมภีร์นะครับคัมภีร์ที่ คัมภีร์เขียวนะครับนี่คัมภีร์โบราณนะครับสีเขียวตัวนี้ นะครับที่จะเอาไปใช้ craft หมูนะครับเป็นหมู นี่นะครับหมูพูดต้นไม้นะครับผม โอเคนะครับก็จะใช้คัมภีร์โบราณประมาณ100อันนะครับผมแล้วก็ เป็นแผ่นศิลานะครับผมแล้วก็ใบไม้หายากนะครับ2ตัวนี้ก็จะหาได้จากกล่องนะครับผมแล้วก็คัมภีร์โบราณเนี่ย สิ่งที่แอดมินบอกนะครับผมก็คือจะสามารถ drop จากฟาร์มเพื่อนนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะเกิดการ bug หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า drop ในฟาร์มเราแทนนะครับ drop จากหมูของเราเนี่ยแหละนะครับในฟาร์มเรานะครับหลังจากที่เพื่อนมาช่วยเหลือฟาร์มนะครับก็จะ drop เอาในฟาร์มของเรานี่เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ คัมภีร์ค่อนข้างเยอะนะครับผม เนี่ยนะครับถ้าใครมี หลายคอกนะครับก็จะสามารถสะสมคัมภีร์ได้ อย่างรวดเร็วนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยฟาร์มกันเยอะๆนะครับผมก็จะ แลกเปลี่ยนกันไปนะครับผมแน่นะครับผมขออนุญาตเก็บ ตัวคัมภีร์ก่อนนะครับโอ้เยอะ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  นี่นะครับผมสำหรับฟาร์มของผมนะครับถ้าใคร add มานะครับผมสามารถ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับการช่วยเหลือฟาร์มนะครับให้อาหาร นะครับขโมยนะครับอาบน้ำวางยานะครับผม แต่ว่าวางยาแล้วอย่าลืมให้ตัว เกลือแร่นะครับผมเพื่อที่จะ ล้างสถานะโดนวางยาออกไปนะครับ เดี๋ยวเราแวะไปดูฟาร์มเพื่อนกันสักหน่อยนะครับซุ่ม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  นี่เลย นะครับก็ ฟาร์มเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ลองไปแล้วนะครับว่าเวลาเราให้อาหารหรือว่า ช่วยเหลือนะครับผมก็ ไม่เห็น drop ตัวคัมภีร์นะครับ เนี่ยครับไม่ drop เท่าไหร่นะครับ ให้รับทุกคอกนะครับผมโอเค เนี่ยนะครับ ไม่มีการ drop นะครับซึ่งน่าจะ drop ที่ฟาร์มเราแทนนะครับหลังจากที่ เพื่อนแวะมา ให้อาหารหมูนะครับของเรานั่นเองนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยมาให้อาหารปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็จะ drop ตัว คัมภีร์นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามา แวะ ช่วยฟาร์มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับซีซั่นที่ 9 นะครับที่จะเพิ่งอัปเดตไปนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับที่อัปเดตมาเดี๋ยวไปดูสะสมการ์ดหน่อยนะครับ ซึ่งการ์ดที่จะสะสมนั่นก็คืออันล่าสุดจะเป็นตัวใบไม้นะครับใบไม้หายากกับ ตัวแผ่นศิลานั่นเองนะครับที่จะ เอาไว้มา ทำ craft นะครับ craft หมูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปตามล่าหา หมูภูตก็ได้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับว่าจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่าโอเคนะครับอย่าลืมนะครับ add ID มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านล่าง นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับผมแอดมาเป็นเพื่อนกันได้ในฟาร์มนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ